สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาตามหานะครับคุกกี้ที่เข้ามาใหม่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับเกรด Epic นะครับคุกกี้ Rockstar นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับจะเป็นเกรด Super Epic นะครับคุกกี้ Shining Glitter นะครับ อัตราการ drop นะครับ ถ้าเป็นตู้ของ Rockstar นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เปอร์เซ็นต์การ drop ค่อนข้างจะน้อยนะครับคุกกี้ Shining Glitter นะครับ ให้เสียงพากย์โดยพี่แป้งซีบิงนะครับ แล้วก็จะมีตู้สุ่มพิเศษนะครับ เป็นตู้ของ Shining Glitter นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายฟรีนะครับ ก็จะมี quest ให้ทำนะครับ อัตราการ drop จากตู้นี้นะครับ ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์มานิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มในตู้พิเศษนะครับของ Rockstar นะครับ ตามหาคุกกี้ Rockstar แล้วก็คุกกี้ Shining Glitter นะครับ มาครับ ได้มา3เศษนะครับ ต่อครับ ได้มาอีก5เศษนะครับ ได้เศษมังกรมานะครับ รอบนี้เกลือนะครับ ต่อครับ ได้มาอีก1เศษนะครับ โอ้โห เศษออกมาทีนิดเธอหน่อยนะครับออกยากออกเย็นนะครับ มาต่อครับ ได้มาอีก3เศษนะครับ ได้มาอีก2เศษ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าออกแต่เศษนะเพื่อนๆ โอ้โห การันตีเศษนะครับ <laughs> ได้มาอีก3เศษนะครับ โคตรเกลือเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาอัพก่อนนะครับ โอเค
Rock and roll baby! พร้อมจะสนุกหรือยัง Let's rock!
ออกย่างออกเย็นจริงๆครับเพื่อนๆ มา เดี๋ยวมาซุ่มต่อนะครับ โอเค มาเป็นตัวแล้วนะครับ ขอไปอัพก่อนนะครับ เพิ่งได้1 ดาวนะหมดไปเยอะเลยนะเนี่ย
มองดูความอิสระของฉันสิ อิสระเหลือล้น เป็นไง
โอเค ได้มา1ดาวแล้วนะครับ
Rock Spirit ที่ไม่มีวันดับของฉัน
อันนี้ก็ขึ้นจัง มาต่อครับ โอ้โห ได้มาอีก5เศษนะครับ แอบเกลือนะเนี่ย ตู้ Rockstar เนี่ย ได้มาอีก1ตัวนะครับ โอ้โห พอดักมานะครับ รอบนี้ได้ Milky Way นะครับ อ่ะเกลือต่อครับ ได้ดุกดำมา2เศษนะครับ โอ้ออกแต่หินนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขึ้น2ดาวแล้วนะครับ2ดาวก็หมดไปเยอะนะครับ
ฉันคือสุดยอด rockstar แห่งยุค
หมดไปประมาณ 50,000 นะครับได้แค่ 2ดาวเองนะครับ
ถ้าอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ใช่คุกกี้ร็อก
มาต่อครับ ได้มาอีก2เศษนะครับ โคตรเกลือเลยเพื่อนๆดูดิ ได้มาอีก1ตัวนะครับ ได้มาอีก5เศษรอบสุดท้ายครับ เกลือจัด อ่ะเดี๋ยวสุ่มไม่หมดเลยนะครับ เหลือ2รอบนะครับปุ๊บปุ๊บ อ่ะรอบสุดท้ายครับ <laughs> 60,000 คริสตัลนะครับได้แค่2ดาวเองนะครับเพื่อนๆหมดไปเท่าไหร่บ้างนะครับก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ